Absolute หัวใจหลักของวิทยาศาสตร์ด้านผิวพรรณ Cell Active Code และ Cell Active Technology ส่วนประกอบที่ค้นพบจากธรรมชาติที่ช่วยให้ผิวมีชีวิตชีวา ร่วมกับเทคโนโลยีล้ำสมัยทำให้สามารถผลิตส่วนผสมที่มีสัดส่วนเหมาะสมที่สุด Cell Active Code จุดที่ต้องการบำรุง เข้าไปหาด้วยตัวเองอย่างรวดเร็วและตรงจุด เทคโนโลยีระบบจัดส่งอัตโนมัติพิเศษเฉพาะของ Absolute Cell Active Technology
เทคโนโลยีสิทธิบัตรพิเศษเฉพาะของ Atomy Absolute Cell Active Skincare ได้รับรางวัลจางยองชิว IR 52 และรางวัลกษัตริย์เซจงมหาราชติดต่อกัน เสมือนต้นไม้ที่ออกดอกอย่างสวยงาม ได้รับรางวัลจางยองชิว IR 52 การรับรอง NEP และรางวัลเทคโนโลยียอดเยี่ยม ครั้งแรกในวงการเครื่องสำอางที่ได้ Triple Crown เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการยอมรับทั้งด้านเทคโนโลยี ความแตกต่าง ความเป็นไปได้ในตลาด ราคาประหยัด ความสามารถในการขยายตัว
เป็นครั้งแรกที่ได้รับรางวัลกษัตริย์เซจงมหาราชในวงการเครื่องสำอาง ซึ่งเป็นรางวัลที่มีเกียรติภูมิสูงสุดในด้านเทคโนโลยียอดเยี่ยมที่จัดโดยกรมสิทธิบัตร เทคโนโลยีพิเศษเฉพาะของ Absolute ที่ล้ำหน้าไม่แพ้บริษัทขนาดใหญ่และหน่วยงานรัฐบาลต่างๆ เช่น Samsung LG สำนักงานวิจัยพลังงานปรมาณูเกาหลีเป็นต้น ด้วยเทคโนโลยีชะลอริ้วรอยแห่งวัยที่ล้ำหน้าไปไกล ทำให้เราได้รับการยินยอมเป็นแบรนด์สกินแคร์ที่พิเศษที่สุด